สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมผมเห็นหลายๆคนเนี่ยดูจะงงซะส่วนใหญ่เลยนะครับ จากการปรากฏตัวมาของเฮดิสหรือว่าฮาเดสเทพแห่งความตายของกรีกนั่นเองถูกไหมนะครับ เรียกได้ว่าปรากฏตัวออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมซุสเองเนี่ยก็เข้าไปหาตัวของเฮดิสนะครับเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาจากตอนที่ ห้าสิบ นะลืมบอกไปเผื่อใครเนี่ยนะครับผมยังไม่ดูก็จะมีการ spoil นิดนึงนะครับแต่เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเนื้อหาสำคัญอะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆก็ดูได้เหมือนกันแหละแต่หากใครกลัว spoil มากๆจริงๆเนี่ยนะครับผมก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยนะครับผมผมได้ไปเจอมาว่าหลายๆคนเนี่ยสับสนเหลือเกินนะครับว่าทั้งซุสทั้งโพไซดอนหรือว่าอาดามัสหรือว่าตัวของเฮดิสเองเนี่ยใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนะครับผมเพราะเรียกได้ว่าในการ์ตูนเรื่องมหาศึกคนชนเทพเองเนี่ยหน้าตานะครับผมไม่ได้บอกอายุเลยนะครับก็มาเดี๋ยววันนี้แหละเราจะมาเล่าประวัติที่แท้จริงตามตำนานจริงๆพร้อมกับเรียงอายุให้นะครับว่าใครเนี่ยแก่กว่าเด็กกว่ากันนะครับโดยต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าตามตำนานจริงๆเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีตัวของอาดามัสนะครับผมอยู่ด้วยนะครับคืออาดามัสเนี่ยถูกใส่เพิ่มเข้ามาเองนะครับผมลูกจริงๆของโครนอสเนี่ยนะครับผมจะประกอบไปด้วยตัวของซุส เฮรา เฮดิส เฮสเทีย ดิมิเตอร์ โพไซดอน แล้วก็ชีรอนครับ แต่ตัวของชีรอนเนี่ยนะครับผมเป็นเซนทอร์นะครับผมก็จะไม่ได้นับวงเครือญาติอะไรกับทางพวกฝั่งของซุสซะเท่าไหร่นะครับผมฝั่งของซุสเนี่ยมีทั้งหมด หก คนนะครับผมประกอบไปด้วยตัวของเฮสเทีย ดิมิเตอร์ เฮราเฮดิส โพไซดอน แล้วก็ซุสครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมซุสเนี่ยนะครับชื่อคนสุดท้ายแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาเด็กที่สุดยังไงเลยครับผมซุสเนี่ยอ่อนสุดในทุกคนเลยนะซุสเป็นลูกคนสุดท้องนะครับผมเฮดิสเนี่ยแก่ที่สุดเลย จากเรื่องราวที่ได้โผล่ออกมา แล้วในมหาศึกคนชนเทพเนี่ยมีอาดามัสมาด้วยถูกไหมนะครับ ก็จะเรียงแบบนี้นะครับผมเป็นเฮดิสเนี่ยแก่ที่สุดนะครับผมรองลงมานะครับคืออาดามัสครับแล้วอันดับต่อมาคือโพไซดอนนะครับผมแล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือตัวของซุสนั่นเองครับก็คือซุสเนี่ยดูเป็นตาแก่โรคจิตแก่สุดเลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยเด็กที่สุดนะครับโพไซดอนที่หน้าหล่อเหลาเป็นชายหนุ่มเลยเนี่ยแก่กว่าซุสนะครับผมรวมไปถึงเฮดิสเองก็ตามที่หน้าหล่อเหลาเหมือนกันนะครับอาดามัสเนี่ยดูเป็นปีศาจผิดพวกผิดมนุษย์เลย อันนี้ก็เห็นกันอยู่ที่รูปลักษณ์แล้วถูกไหมเลยครับแต่ไม่ว่าจะดูกันมุมไหนนะครับผมอาดามัสเองเนี่ยก็ดูเด็กกว่าซุสอยู่ดีนะครับคือซุสเนี่ยกลายเป็นตาแก่อัปลักษณ์ไปเลยนะครับแล้วก็โรคจิตด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดนะว่าซุสเนี่ยเฮ้ยเป็นเทพเจ้าสูงสุดนะมันต้องแก่ที่สุดแน่เลย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับตัวของซุสเด็กที่สุดนะครับผมและนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับที่เราเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนั่นเองเพราะเดี๋ยวหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับผมหลายๆคนเนี่ยนะครับผมคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นซุสแน่เลยครับที่แก่ที่สุดแต่จริงๆไม่ใช่ซุสเนี่ยเด็กที่สุดเลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับมากับคลิปสั้นๆนะครับผมที่มาเฉลยเรื่องราวที่หลายๆคนเข้าใจผิดเท่านั้นเองวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ